กาเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกระผมนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณสสบัญชีรายชื่อพรรคเศรษฐกิจใหม่ผมขออภิปรายด้ว้วางใจท่านนายกทฐมนตรีเป็นกรณีพิเศษตามมาตราหนึ่งาสิบนะครับผมขอให้สไลด์แผ่นแรกขึ้นมาเชิญเลยครับ อผมอยากจะกลับเรียนว่านะฮะข้อมูลที่นำเสนอทั้งหมดเนี่ยไม่ว่านะฮะจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามผมพยายามรวบยอดในรอบ8ปีที่ท่านนายกรัฐมนตรีดำรงกำลังจะครบ8ปปีนะฮะที่ดำรงตำแหน่งอยู่แล้วก็ขอขอบคุณทุกสื่อนะฮะไม่ว่าออนไลน์หรือออฟไลน์นะฮะในการที่จะนำข้อมูลของท่านมาเผยแพร่ขอสไลด์ขึ้นมาเลยครับ อันนี้ไม่ใช่ชื่อหนังนะครับแปดปีก็เกินพอผมว่าทุกคนในสภารู้ดีฮะวันที่23สิงหาคม2,565ถ้านับอายุความต่อเนื่องนะฮะก็จะครบ8ปีดปีพะฉะนั้นถามว่าคนไทยมีความสุขหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ต้องว่ากันไปต่อไปครับสแสต่อไปครับ เศรษฐกิจไทยต้องย้ำว่าตกต่ำม,มาโดยลำดับนะครับตกต่ำยังไงไปดูสไลด์ต่อไปครับตรงนี้ผมพยายามทำภาพให้ง่ายที่สุดนะพฤษภาคม2557มีการปฏิวัตินะเป็นรัฐบาลคอสอชอแล้วต่อมามีรัฐธรรมนูญปี60เลือกตั้งเดือนมีนาคม2562ฮนะแล้วก็ แถมให้ท่านอีกนิดหนึ่งนะรัฐบาลยุคโควิดตั้งแต่หกสามหกสี 3, ่ 4, แล้วเขากำลังเป็นปีปัจจุบันฮะถามว่าลูกศรแดงๆจะสื่ออะไรนะฮะจะเลินลงตามลำดับครับ <c oughs> แผ่นต่อไปครับผมย้ำนะวันนี้ผมมีเวลาน้อยผมอาจจะพูดไม่ได้เยอะนักนะฮะวิสัยทัศน์และภาวะผู้นำเนี่ยจะพาให้คนหกสิบกว่าล้านไปในทิศทางใดวิสัยทัศน คือการคิดไปยังอนาคตเตรียมแก้ปัญหาถูกทิศถูกทางหรือเปล่าภาวะผู้นำคือการกล้าตัดสินใจมันก็อีกแหละครับตัดสินใจแล้วถูกหรือผิดช้าหรือเร็วนะครับต่อไปครับผมเอาผมบอกแล้วนะครับว่าผมเอาภาพจากสื่อต่างๆเนี่ยมานำเสนอเพื่อจะบอกว่าอันนี้ไปเกี่ยวกับ ภาวะผู้นำและวิสัยทัศน์นะท่านดูนะครับคนมีสินเยอะหมอก๋วยเตี๋ยวโครกนาะยกบอกว่าเพิ่มลงรับจำนำแค่นี้ไปดูแผ่นต่อไปครับน้ำท่วมนะฮะแทนที่จะปลูกข้าวเอาเอาไปเลี้ยงปลาแทนฮะไปดูแผ่นต่อไปครับส่วนมลไล่พาย,พยุโอโ้วหลลีนี่คิดระเบิดระเบ้อนะฮะต่อไปครับ เขามาประท้วงหลายรอบแล้วนะครับปรากฏว่าท่านเมือนรถบรรทุกที่มากดดันแล้วท่านบอกเดี๋ยวจะใช้รถทหารมาขนสินค้าแทนผมก็ลุ้นเอาใจช่วยท่านว่าจะเป็นจริงหรือเปล่าไปดูแผ่นต่อไปครับอันนี้ผมไม่เคยคิดเลยนะว่าจะไอเดียบันเจิดขนาดนี้สั่งให้ทหารปลูกผักชีนะฮะไปดูแผ่นต่อไปครับเลี้ยงไก่แก้จนบ้านเราสองตัว นะถ้าเขาเลี้ยงสามตัวมันจะเกิดอะไรขึ้นคงรวยนะครับแผ่นต่อไปครับเรื่องค่าทางด่วนที่ขึ้นวันนี้เราต้องยอมรับว่าเราใช้เงินสองสามรอบาทในการเดินทางขึ้นทางด่วนท่านก็บอกจะพิยา,ยากอะไรคนรวยก็วิ่งข้างบนนะรายได้น้อยก็วิ่งข้างล่างนะฮะแผ่นต่อไปครับไอนี้เป็นเพียงบางตัวอย่างนะของวิสัยทัศน์แล้วก็ การเป็นนายกรัฐมนตีของท่านการบริหารงานเนี่ยที่ไร้ประสิทธิภาพจะก่อให้เกิดผลอะไรครับไปต่อครับตั้งแต่เช้ามาผมได้ยินหลายท่านลุกขึ้นมาพิปรายผมชื่นชมฮะให้ข้อมูลละเอียดลึกซึ้งนะฮะแต่ผมจะขอแตะเพียงผิวผิวผมย้ำว่าผมมีเวลาน้อยฮะตอนนี้นี่รัวเรือนไทยฮะ พุ่งกว่า15ล้านล้านเมื่อไปเทียบกับรายได้ของประเทศน,ะนี่ครัวเรือนไทยนะผมย้ำนะแต่ละครัวเรือนเนะี่ยทุกคนมีหนี้กระจายหมดแผ่นต่อไปครับประกาศกระทรวงอันขังพึ่งออกมาปิดปีงโงปประมาณที่ผ่านมานี้9.3ล้านล้านบาทไอ้นี่คืออะไรฮะไปดูแผ่นต่อไปครับ ท่านทุบนั่นแปลว่าทําลายทุกสถิติของหนี้สาธารณะของประเทศไทยฮะทะลุ9ล้านล้านบาทอย่างที่มีสอสลายท่านอาภิปรายแล้วว่าจะใช้หนี้กันไปอีกกี่สิบปีตลอดชาตินี้หรือเปล่านะฮะหรือไปถึงชาติหน้าไปดูแผ่นต่อไปครับบัดคนชนถ้าความจําทุกคนไม่เลือนนะฮะสิบสีล้านคนฮนะตอนแรกลงทะเบียนแล้วท่านบอกมันจะหายไปฮะ จะปรากฏวันนี้20ล้านคนแล้วมันกลับทวีขึ้นแสดงว่าคนจนเยอะขึ้นแน่นอนครไปดูแผ่นต่อไปครับเดี๋ยวนิดนะฮะขอผมเน้นสีแดงข้างบนผมอยากอ่านนะถ้ารัฐบาลยังแจกเงินโดยไม่พัฒนาคนนะคนทั้งประเทศก็ต้องแบกรับภาระนี้ท่านจำแอปเป๋าตังได้ไหมฮะท่านจำการแจกเงินที่รั่วไหลได้ไหมท่านจำชาวนาที่ตายไปแล้วแต่มีชื่อมาเบิกนั่นได้ไหมครับเนี่ยแหละครับ แผ่นต่อไปครับสภาหอาคันค้าไทยเตือนบอกว่าน้ำมันเนี่ยจะพุ่งถึงปีหน้าไอ้นี่หมายถึงปีนี้นะฮะและของก็จะแพงขึ้นต้องทำใจครับน้ำมันเคยราคาตกงงไปถึงนะฮะสาิบเหรียญทาบอเรลวฮะวันนี้อาจจะประมาณ90กว่าถึงร้อยถามว่าคนไทยได้มีความสุขรัฐบาลได้คืนความสุขให้คนไทยหรือเปล่าฮะไปดูแผ่นต่อไปครับ นี่คือของขวัญปีใหม่ครัมกราค 6, มหกมกราคม2 5งพั้าเดือนเดียวน้ำมันขึ้นแทบจะนับไม่ทันนะเจ็ดครั้งฮะกุมภาพันธ์มีของขวัญให้อีกทั้งจุดชีนฮะทั้งวาเลนไทน์สี่ครั้งนะฮะฉันเคยถามตัวเองหรือเปล่าว่าเติมน้ำมันมันขึ้นอย่างเงี้ยวันที่ห้าวันที่แปดวันที่สิบเอ็ดสิบสี่ยี่สบี่้ายี่ปด จะขึ้นอะไรกันักหนาฮะคนไกลตลาดเป็นอย่างนั้นเลครับแผ่นต่อไปครับตรงนี้สิครับเป็นประเด็นที่คนวิเคราะห์วิจารณ์กันทั้งวันครักองทุนน้ำมันเกิดวิกฤตติดลบ1 4ึหมื่นล้านถ้าถามผมนะฮะผมสงสัยฮะน้ำมันลงไปต่ำต่างกันทั้งสามสี่เท่าหมายถึงน้ำมันดิบนะฮะเราซื้อเข้ามาเนี่ยแต่ปรากฏเราไม่ได้เติมน้ำมันถูกเท่าที่มันต่ำลงไปสาสี่เท่า เราก็นึกว่าเออท่านคงเอาเงินเข้าไปเก็บอยู่ในกองทุนน้ำมันไหมที่ไหนได้ความจริงเปิดเผยมาว่าเกิดภาวะวิกฤตตอนนี้กองทุนน้ำมันติดลบ1 4หมื่นล้านฮะนะฮะเอาแล้วจะไปหาเงินที่ไหนมาล่ะท่านไปดูข่าวต่อไปฮะอยู่ๆนะฮะจะมีการอภิปรายผมเดาใจได้ฮะทั้งรัฐปีแรงงานทั้งคอรมอกคงใจไม่สบายใจก็ต้องรีบตัดสินใจออกข่าวนี้มา ลดจัดเก็บภาษีสมรสามิทฮะน้ำมันดีเซลสบาทต่อลิตรสมเดือนถ้าคนอ่านเพลินนะิตรละสามบาทดีเซลลดลงแน่นอนนะแต่ไม่ใช่นะครับขอโทษเขาเอาเงินไปทำอะไรถ้าไม่ดูแผ่นต่อไปฮะคุณหน้าไหมฮะคนนี้โปรดทราบฮะลดภาษีน้ำมัน3บาทต่อลิตรไม่ได้ทำให้ราคารถลง3บาทต่อลิตรนะ อย่าว่าแต่คนอื่นเลยผมอ่านแล้วยิ่งงวนะ่ะว่าพูดอะไรหนึ่งพูดไม่รู้ภาษาคนเหรอหรือสองพูดให้คนสับสนเหรอฮะทำไมฮะแล้วเงินเอาไปทําอะไรฮะหรือเอาเงินไปโปกกองทุนน้ามันไปดูแผ่นต่อไปครับผมย้ํานะฮะจริงๆผมอยากขยี้ทุกประเด็นฮะย้ําอีกทีนะอยากขยี้ทุกประเด็นแต่ผมไม่มีเวลาผมจะบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศกเกษตรกรรม อย่าลืมกาพืชตัวเองฮะท่านไปดูต่อฮะอันนี้ข่าวของปีก่อนก็จริงนะราคาข้า,ขาวดิง่งท่านจำได้มีสอสอท่านพิเชศเชื้อมังผ่านเอาเข้าเปลือกมาป่วยฮะข้าวเปลือกราคากิโลกร,รัมละห้าบาทมาม่าซองละ6กบาทเรากำลังเผชิญว่าภาวาะวิกฤตไปดูแผ่นต่อไปฮะอันนี้เมื่อสองสามวันที่แล้วชาวนาวออกมาเต็มไปหมดเลฮะเขาเป็นหนี้เป็นสินฮะ ปุ๋ยขึ้นไม่รู้กี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะแล้วเขาจะทำนาแล้วมันเหลือห้าหกบาทจะทำไงฮะไปดูพันต่อไปฮะแผนนี้จริงๆนะครับผมบอกเลยผมไม่อยากเขียนแต่จำเป็นต้องต้องออกมาพูดว่าเนีเดี๋ยวนะจะมีคนออกมาพูดผมไม่รู้ใครจะมาบอกนะโอ้ยพูดไปเรื่อยเปื่อย คุณทำได้เปล่าถ้าคุณขึ้นมาทำท่านดูราคานี้ดีๆนะฮะตอนผมเป็นรองนาะยกรัฐมนตรีนะฮะผมกำหนดว่าราคาเข้าเปลือกราคาเข้าเปลือกเจ้าแนะนำอยู่ที่1 4ื่นถึงหมื่นหกราคาขายจริงในท้องตลาดโดยไม่ต้องรับจำนำนะเกินกว่าหมื่นสแล้วผมย้ำด้วยทะลุหมื่นหกฮะไม่มีการตัดค่าความชื้นสาอร์เซ็ไม่ต้องถือใบปัะทวนได้เงินสดทันที ผมอยากให้คนไทยเลือกเอากันละกันนะอยากได้รัฐบาลปัจจุบันหรือรัฐบาลหน้าผมย้ำหน้าก,ก่อนเปลี่ยนสไลด์แผ่นนี้ถ้าผมไม่เคยทำแล้วทำไม่ได้ผมจะไม่ออกมาพูดกันต่อไปครับไอ้นี่นะค้องการจะเน้นว่าอะไรฮราคา้ํำใหญ่ร่วงสุดในรอบสาสิบปีตอนนั้นเหลือกิโลสามบาทมั้งเน่าขาต้นแผ่นต่อไปครับ เรื่องนี้นะผมขออุทิศแล้วไว้อะไรให้ครับการประมงไทยที่เจงแบบไายนะวายปวงฮะเรือตั้งกีมมืนลำฮะเขาขายฮะท่านว่าเจงเพราะอะไรฮะการประมงนี่คือหัวใจของภาคใต้นะมั่นช้ามีสอสอบางท่านเอาตัวเลขขึ้นมาให้ดูฮะปรากฏว่าภาคใต้ตอนนี้จากเคยมีไรายได้ต่อหัวดีที่สุดตอนนี้จนที่สุดเพราะประมงคือชีวิตของเขาครับ ท่านไปดูสไลด์แผ่นต่อไปฮอันนี้เป็นข่าวสักสามปีสี่ปีมาแล้วซึ่งแน่นอนเมื่อกี้เราก็บอกแล้วไงเจริญลงตามลำดับคือท่านประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีปรประมงเจ๊งทั้งประเทศเพราะเราไปทำกฎอะไรเข้าไป i อยูหยุดสามปีแทบหมดตัวตอนนั้นแทบนะแต่ตอนนี้ตัดคำว่าแทบเลยสามปีเจ๊งหมดแล้วไปดูแผ่นต่อไปครับ การบริหารงานเศรษฐกิจที่ล้มเหลวใครเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจช่วยนึกทีสิครับท่านนายกน้ำจิปเป็นเองนะครับหัวหน้าทีมเศรษฐกิจไปดูแผ่นต่อไปครับการบริหารงานโควิดก็ล้มเหลวล้มเหลวอะไรฮะ อุปกรณ์การแพทย์หายไปไหนก็อภิปรายกันมาเช้าฮะแล้วตกลงวัคซีนซื้อถูกหรือเปล่าซื้อผิดหรือเปล่าเอาควรได้ฉีดอันไหนฮะฉีดแล้วฉีดอีกประเทศไทยสร้างนวัตกรรมฮะฉีดบูสเ,เข็มสามเข็มสี่ฮะแล้วท่านเห็นชีวิตคนไทยเป็นอะไรครับบริหารงานโควิดเนี่ยผมยืนยันนะว่าล้ลมเหลวฮะพอล้มเหลวปุ๊บนะท่านก็ไปยุ่งกับธุรกิจอื่นเอาตรงนี้ปิดโน่นปิดนี่ปิดโน่นปิดน,ดนี่ล็อกดาวอะไรของท่านก็ไม่รู้ผลสุดท้ายเป็นไงฮะ เชียงทั้งประเทศฮะไปดูแผ่นต่อไปครับอยากจะบอกว่าเราได้ยินบ่อยฮะความเหลื่อมลำ้ำผมย้ำนะว,ว่าคำนี้จริงๆเป็นศัพท์ทางวิชาการคนก็ฟังหนุมๆก็คือมันไปโยงกับประโยคข้างล่างฮะเอื้อประโยชน์ในทุนท่านว่าเหลื่อมล้ำคืออะไรฮะ เอาคนหนึ่งรวยสุดกูคนหนึ่งจนไม่มีจะกินฮนะมันจึงเกิดความเหลื่อมล้ําแต่มีคนพูดนะผมอยากจะบอกว่าในที่สุดมันต้องมีคนทําไม่เห็นนะไปดูแผ่นต่อไปครับตรงนี้นะครับมีคนพูดมาหลายคนแล้วผมเอาตัวต้นฉบับหรือออริจินอลมาให้ดูว่าปปชอ,ออกเอกสารนี้ออกมาปี2 0 2 1ซึ่งผ่านพ้นมาเดือนกว่าเนี่ยเราหล่นไปอยู่ที่ อีกหกอันดับจากเดิมนะผมจําได้ผมยืนอนภิปรายอยู่แถวเนี้ยตอนนั้นอันดับรนะ้อยหนึ่งี่ลงไปร้อยสิบร้อยสิบประเทศนี่เราพุ้นตรงนะผมย้ํานะครับว่าเป็นดัชนีรับรู้การทุจริตของประเทศไทย110อันดับเนี่ยเขาดีกว่าเรา1้ออันดับนะครับเราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนใครอยามาค้าขายกับเราฮะเรามีปัญหาไปหมดทุกอย่าง ไปดูแผ่นต่อไปครับผมอยากจะทิ้งอะไรเป็นบางประเด็นฝากไว้ให้นะครับผมเรียนว่าคนไทยทั้งประเทศต้องได้รับโอกาสชีวิตที่เท่าเทียมกันไม่ใช่รวยอยู่สิบตระกูลยี่สิบตระกูลนะวันนี้99.99 99, เจุด้งหมดฮนะเจ๊งมากเจ๊งน้อยฮนะ คดีอาชญากรรมฆาตรกรรมคดีอะไรเต็มไปหมดทําสลดนะฮะดูทีวีแล้วปวดหัวฮะท่านไปดูนะคนไทยทั้งประเทศต้องได้รับโอกาสโดยเท่าเทียมกันไม่ใช่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งฮะแผ่นต่อไปครับหมดแล้วนะครับผมทำเวลาได้ดีพอสมควรผมย้ำนะครับจริงๆเนี่ย ผมเตรียมสไลด์มากกว่านี้สองเท่าตัวเพราะผมรู้ว่าผมได้เวลาเท่านี้ผมจึงได้ตัดทอนมันออกออผมต้องกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รอฟังผมอยู่นะฮะท่านอาจจะบอกเอ๊ะพูดรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ยหรือไม่รู้เรื่องฮะผมย้ำนะครับมันไม่มีเวลาขายี้พอที่จะอธิบายยาว,ยาว แต่ผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนสอสอ,สอทุกคนที่อภิปรายมาตั้งแเช้าฮะแล้วก็จะอภิปรายต่อในบ่ายวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะฮะมันจะทําให้พวกเราเอามาปฏิบัติตอเนี่ยเป็นภาพใหญ่ว่าทําไมถึงตั้งชื่อว่าแปดปีเขาเกินพอหลายคนบอกให้ลาออกนะฮะนะฮะท่านับอายุความต่อเนื่องความจริงผมอยากให้ขึ้นสไลด์แผ่นนั้นนะฮะ อีกทีหนึ่งว่านายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชาท่านอยู่มาสามช่วงของระยะเวลาสลดยประมาณแผ่นที่สองหรืออะไรถ้าย้อนได้นะย้อนให้ดูนะครับผมจะได้มีเวลาพูดอะไรนิดหน่อยเนี่ยฮะท่านสังเกตดีๆน,นะด้วยความที่ผมจะรีบเนี่ยแหละพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรีมาตั้งแต่พฤษภาคมปีห7แล้วท่านดูนะรัฐบาลคอสอชอ รัฐบาลโดยรัฐมนูล60นะรัฐบาลยุคโควิดและอีกเรื่องหนึ่งนะครับประโยคที่ใครพูดเมื่อกี้เนี่ยได้ยินอยู่บอกว่าอย่าไปโทษโควิดอย่างเดียวฮนะการได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจมันไม่เหมือนกันฮนะมันขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการและฝีมือการรับสถานการณ์ของรัฐบาลนะคราวน,ะน,นี้กลับไปเรื่อง สไลด์แผ่นสุดท้ายในเรื่องเราตกอันดับมา110แล้วนะครผมมีอะไรที่ขออนุญ,ญาตนะฮะขอใช้เวลาที่ผมมีเหลืออยู่เพียงไม่กี่นาทีเนะี่ยขออนุญ,ญาตพูดดังต่อไปนี้นะครับวันนี้เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจครผมเจอะจงที่จะเน้นไปที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะผมถามคนไทยทั้งประเทศว่าจะ8ปีอยู่รอมรอกล่ะเรามีความสุขหรือเรามีความทุกข์ครั แล้วเราได้รับความสุขนั้นมาหรือเปล่าอย่างราคาน้ํามันบอกเลยนะครับเคยต่ําลงไปน้ํามันดูบายต่ําลงไปสิบเหรียญต่อบาร์เรลนะฮนะน้ำมันเวสเท็กซัสอยู่ที่สามสิบเหรียญต่อบาร์เรลเราถามจริงๆถ้าหารด้วยจํานวนกี่ส่วนเราเผลิดเลิรเหลือน้ามันสามบาทสี่บาทท่านเอาเงินไปไว้ไ,วไหนปตทกําไรเยอะแยะขนาดน,น,นั้นะคราวนี้ ผมจะพูดในสิ่งที่เหลือเวลาอีกนาทีกว่าสองนาทีนะครนะผมเป็นสอสอบัญชีรายชื่อของพักเศรษฐกิจใหม่ตอนช่วงหาเสียงผมมีเวลาหาเสียงได้ดีเบตไม่กี่ครั้งนะฮะก่อนจะประกาศจุดยืนผมได้ถามทุกคนกรรมการบริหารพัคแล้วนะครว่าเราจะอยู่ตรงไหนฮะทุกคนบอกว่าเราจะไม่ร่วม เป็นรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผมก็ถามเขาอีกว่าถ้าให้ผมเป็นคนพูดเนี่ยผมจะไม่กลับไปกลับมานะเพราะผมถือว่าการกลับไปกลับมาคือการตรบัดสัตว์นะแล้วผมจะรักษาคํา,าพูดนะต่อมาในห้องถแถลงข่าวของสภาเนี่ยวันนึงก็มีข่าวลือทุกคนก็ขอให้ผมลงไปถแถลงข่าว ผมก็ไปยืนถแถลงข่าวถ้าคนไปย้อนดูผู้สื่อข่าวบันทึกเทปนี่อยู่นะสีหน้าผมไม่ดีฮนะผมบอกให้เลยนะครเราถแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชนแล้วเราก็ถามว่ามีใครมาดีลผลประโยชน์ท่านหรือเปล่าอันนี้เกี่ยวกับรัฐบาลและสิ่งตอนท้ายนะี่คือใครแแมกของเรื่องนี้ฮนะท่านยังรักษาจุดยืนไหมคำมั่นสัญญาที่ให้ประชาชนทุกคนตอบว่าใช่ ผมเรียงมาทีละคนแล้วผมบอกว่าสิ่งที่พูดวันนี้เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วผมผลออกมาเป็นยังไงฮะผมคิดว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนไทยทั้งประเทศนะคงรู้ดีฮนะไม่งั้นผมไม่มายืนอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวอยู่ตรงนี้นะฮะสิ่งที่ผมจะบอกก็บังเอิญรัฐธรรมนูญไนะเปิดโอกาสให้สอสอไม่ต้องทำตามมติพักอ่นะ ทุกคนอยากอยู่ตรงไหนก็อยู่แต่ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะฮะทำให้เกิดนวัตกรรมสรับขึ้นมาสองคำครคำแรกคือคำว่างูเห่าคำที่สองคือคำว่าลิงกินกล้วยผมบอกเลยนะฮะถ้าผมจะพูดเป็นภาษาชาวบ้านเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ผมเพิ่งเข้าใจสแสลงนี้ชัดเจนวันนี้ครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ก็คือ ผมขอภิปรายและไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันโอชาว่วาท่านไปทําอะไรหรือให้ใครไปทําอะไรทําไมพวกเขาเหล่านั้นจึงเปลี่ยนจุดยืนผมบอกเลยนะครับสัญญาที่ผมให้ไว้กับประชาชนผมไม่สามารถทรยศได้สองปีเศษผมไม่มีความสุข กับการทำงานท่านมิ่งควันไม่ต้องร้องนะครับอ๋อไม่ต้องเศร้าขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านทำแบบผมถ้าท่านกล้าดีผมก็จะทาผนังกับท่านผมจะบอกเลยนะฮะผมกราบขอบคุณท่านประธานสภาท่านรองประธานสภาทั้งสองท่านรวมทั้งท่านด้วยครูแก้วขอบคุณทุกคะแนนเสียงนะฮะ ประเทศไม่ต้องเสียงว่าประมาณนะผมเป็นสอสอเป็นทีไรชื่อผมลาออกผมลาออกวันนี้นะฮะเขาก็เลื่อนระดับขึ้นมามีความสุขด้วยซ้ำนะฮะเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่านะฮะผมขอยื่นใบลาออกสักครู่หนึ่งผมจะเดินไปตรงนั้นนะฮะผมยอมที่จะสละความเป็นสสอเพื่อให้มันจบครับ เพราะผมได้ขอให้พักเศรษฐกิจใหม่ครับผมออกจากพักก็เห็นพักอื่นก็ขับออกกันเยอะแยะสนุกสนานทำไมฮะเพราะอุดมการไม่ตรงกันฮะแต่ผมจะฝากข้อความนี้นะฮะคนเอกประยุทธและหรือลูกน้องท่านไปทำอะไรเขาถึงเปลี่ยนจุดยืนและต้านกระแสะสังคมอย่างนั้นและสิ่งสุดท้ายที่จะฝากไปยังประชาชนไทยทุกท่านนะฮะ ผมจะยังคงดำเนินกิจกรรมทางการเมืองผมจะใช้องค์ความรู้ความสามารถที่ผมมีอยู่ทำงานให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนสิ่งที่สำคัญที่สุดผมจะออกไปพิสูจน์ว่าแม้ผมไม่ได้เป็นรัฐบาลความเหลื่อมล้ำจะถูกแก้ไขไหม ปรดติดตามก็กันนะครับและผมก็จะไปเตรียมตัวสําหรับการเลือกตั้งในสมัยต่อไปด้วยครับเราได้เจอกันแน่นอนกบขอบคุณครับตติดผมทางก่อนผมจะเดินไปยื่นหนังสือท่านนะเผื่อพ่อแม่พี่น้องอยากติดต่อผมนะครับเฟซบุ๊กชื่อมิ่งขวัญแสงสวุวรรณฮะภาษาไทยขอโทษไม่มีชื่อพักนะคะระับ <ผม S 2> ท่านมิ่ง,งข,ขั ไอ้คิดให้ละเอียดรอบครอบน่อยนี่ไหมครับอ๋อไม่เป็นไรผมคิดมาแล้วครับนะฮะเสียดายนะครับไม่เป็นไรครับนะฮะขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านขอบคุณเพื่อนสอสบทุกคนด้วยครับก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับคนมีคุณภาพอย่างท่านพิงขวัญแสงสวนแตได้ประกาศลาออกแล้วก็ยื่นหนังสือลาออกด้วย ก็ขอให้ท่านโชคดีแล้วกันนะครับต่อไปเชิญคุณสุภาพรคงวุฒิปัญญา12